มณฑลทหารบกที่ 37 นะคะได้จัดกำลังพลจิตอาสาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาลาทรงงาน 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆค่ะโดยการตัดหญ้าบริเวณโดยรอบศาลาทรงงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเก็บขยะทำความสะอาดพื้นที่ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะคะต่างพร้อมใจการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาพื้นที่ให้สะอาดร่มรื่นสวยงามและเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีความเสียสละและจิตสำนึกของหัวใจจิตอาสาที่มุ่งมั่นจะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริเพื่อความผาสุกของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติอย่างยั่งยืนโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน 74 คนค่ะ